สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นไปตาม คิวนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ย ผมพูดถึง หนึ่งใน2 center ของเพลง First Rabbit ก็คือน้องฮูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของน้อง ปาเอย่ากันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ย เฉิดฉายเป็นตัวเต็งเป็น ได้รับความสนใจมากมายมาตั้งแต่ วันเปิดตัว member แล้วนะครับใน theater ถ้ายังจำกันได้ตอนนั้นมี เปิดตัว theater stage ใหม่นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยก็จะมี เปิดตัว member ของรุ่นที่ 3 กันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ย ผู้คนต่างก็ให้ความ สนใจในตัวของน้องปาเอย่ามากๆนะครับ แล้วก็ชูให้น้องเนี่ย เหมือนเป็นหน้าต่างของรุ่นในแบบเดียวกันกับ น้องมิวสิก หรือแคปเชอร์ที่เป็นหน้าต่างของรุ่นที่1นะครับ แล้วก็น้อง มิวนิกซึ่งเป็นหน้าต่างบานแรกของรุ่นที่ 2 แล้วก็น้องซีตาซึ่งเป็นหน้าต่างบานแรกของ CGM แล้วก็ มาน้องปาเอย่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องของความคาดหวังว่าให้เป็นหน้าต่างของรุ่นเนี่ยมันคือ ความคาดหวังจากโอตะจากคนภายนอกที่ มุ่งหวังให้ตัวน้องอยากให้น้องเป็นหน้าต่างของรุ่นนะครับ ส่วนน้องจะเป็นได้หรือไม่เนี่ยมัน อยู่ ในเรื่องในส่วนของความรับผิดชอบของตัวเองนะครับ ซึ่ง ถ้าน้องอยากจะเป็นมันก็ต้องขยันฝึกซ้อม อย่างหนักมากนะครับ ก็ช่วงเวลา ตามกำหนดที่เขาบอกไว้ก็คือรุ่น3ยังอยู่ใน theater ปีหนึ่งฝึกซ้อมอย่างเดียวเนี่ยมัน ด้วยความที่มีโควิด -19 ด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับ ถึงกว่าจะได้เดบิวต์กันก็เนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง นะครับ ก็ ในส่วนของน้องเปย่าเนี่ยต้องบอกว่าน้องสู้มากๆ แล้วก็รอคอยโอกาสมากๆนะครับ น้องฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้ ตัวเองมีความพร้อมอยู่เสมอ นะครับ แล้วก็ในวันที่ฟ้าฝนเป็นใจนะครับ พี่ๆของ ทีม N5 เนี่ยเขา ติดธุระ หรือไม่ว่างอะไรบางอย่างเนี่ยก็ทำให้ น้องตาหวานซึ่งเป็นกัปตันของทีม N5 เนี่ยเรียกน้องเปย่าขึ้นมาขึ้น stage แทนพี่ๆเขาแล้วก็ น้องเปย่าก็โชว์ความสามารถออกมาทำให้ ทุกคนเห็นว่าเอ้ยน้องมีความพร้อม อยู่พอสมควรไม่ว่าเป็นด้านการร้องการเต้นนะครับแล้วก็ หลังจากวันนั้นเนี่ยก็เริ่มมีเสียงเรียกร้อง กันแล้วว่าให้น้องเปย่ามาขึ้น stage ทีม N5 บ่อยๆนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยน้องเปย่าก็มีโอกาสได้ขึ้น stage ทีม N5 อยู่เรื่อยๆนะครับในวันที่ พี่ๆเขาขาดหายไปนะครับบางทีก็ขาดหายไปแบบปัจจุบันทันด่วนด้วยนะครับน้องมีเวลาเตรียมตัวน้อยมากแต่น้องก็สามารถขึ้นแสดง stage ได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้ก็ต้องบอกชื่นชมในความสามารถของน้องจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ถึงเวลาที่น้องจะเฉิดฉายเป็นของตัวเองแล้วนะครับเมื่อรุ่นที่3มี theater stage trainee เป็นของตัวเองก็คือ stage การบเรคินเคนจูเซภายใต้การ produce ของ Capture เชอปรางอารีกุลนะครับซึ่ง Capture เองหรือว่าคุณครูเองหรือว่าผู้บริหารเองเนี่ยก็ เห็นความโดดเด่นของน้องเปย่ามาตั้งแต่วันเปิดตัวมาตั้งแต่ stage ของทีม N5 แล้วนะครับก็เลย จัดการมอบตำแหน่งที่ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆให้นะครับเปรียบเสมือนแม่ทัพ ของสงครามของทัพเวลาตั้งทัพไปสงครามเลยนะครับก็คือ ตำแหน่ง center ใน stage ของทีม trainee นะครับก็ เราก็จะเห็นแหละว่าน้องเปย่าเนี่ยขึ้น center ในเพลงหลายๆเพลงเลยนะครับแล้วก็ น้องก็ยังคงทำผลงานได้ดีโดดเด่นมากๆอีกเช่นเคย นะครับต้องบอกว่าโอ้โหหลังจาก stage trainee กับ American QC เนี่ยมัน เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยก็มีแต่คนพูดถึงปาเอย่ามากมายว่าโอ้โหน้อง มีออร่ามากฉายแสงโดดเด่นเปล่งประกายนะครับ เพราะว่าโอ้โหทั้งการร้องการเต้นท่าสะบัดผมในเพลงจาบาจาอะไรแล้วแต่นะครับมีการพูดถึงมากมายเต็มไปหมดเลย นะครับก็หลังจากนั้นก็เริ่ม มีกระแสว่าปาเอย่าเนี่ยแหละเป็น หน้าต่างบานแรกของรุ่นอย่างชัดเจนขึ้นมาอีกครั้งนะครับแล้วคนก็เชียร์ปาเอย่าจะปาเอย่าปาเอย่าน้องก็เริ่มมีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆคนก็หันมาสนใจน้องเริ่มมารักน้องขึ้นมากมายเต็มไปหมดเลย นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีข่าวแล้วว่ารุ่น 3 จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในเพลง First Rabbit ใช่ไหมครับหลายคนก็เริ่มคาดเดาว่า center จะเป็นใครซึ่งส่วนใหญ่ก็ชี้พุ่งเป้าไปที่ น้องปาเอย่ากันทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกน้องหน้าตาก็สวยน่ารัก แล้วก็มีฝีมือในด้านการร้องการเต้นที่ไม่แพ้ใครนะครับ ก็ต่างคนก็คาดหวังว่าปาเอย่าแน่นอนปาเอย่าแน่นอนปาเอย่าแน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อถึงวันจริงเนี่ยเปิดตัวมาก็ กลายเป็นน้องปาเอย่าจริงๆที่ได้เป็น center ในเพลง First Rabbit คู่กับน้องฮูปนะครับ แล้วก็น้องก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ไม่ทำให้ครู ไม่ทำให้ พี่เชอร์ไม่ทำให้โอตาผิดหวังนะครับ เพลง First Rabbit ภายใต้การนำของน้องเนี่ยมันดีเยี่ยมมากๆ แล้วน้องก็ มี performance บนเวทีที่เฉิดฉายโดดเด่นจริงๆนะครับ รวมถึงใน MV ก็ โดดเด่นมากๆด้วยนะครับ ก็ถือว่า ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ เป็นแม่ทัพเป็น กระต่ายตัวแรกของฝูงที่ สวยสดงดงามแล้วก็เปล่งประกายมากจริงๆนะครับ นี่ก็คือ ผลงานต่างๆของน้องปาเอย่าตั้งแต่วันแรก จนถึงวันที่น้องเดบิวต์อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่า ก็ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยยังมีภารกิจ ที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งภารกิจรอน้องปาเอย่าอยู่นะครับ แล้วมันโอ้โห มันไม่ใช่ยิ่งใหญ่ธรรมดา มันยิ่งใหญ่มากๆด้วย เพราะว่า น้องถูกคัดเลือกให้เป็น center หนึ่งใน center 4 คนของเพลง ไซโยนาระคลอที่เขา ตัวของ center ทั้ง 4 คนเนี่ยจะเป็นตัวแทนของรุ่นนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่น้องมิวสิก เป็นตัวแทนของ member BNK48 รุ่นที่ 1 น้องฟอนต์ตัวแทนของ member BNK48 รุ่นที่ 2 น้องแชมพูเป็นตัวแทนของ CGM48 รุ่นที่ 1 นะครับ แล้วก็น้องปาเอย่าเนี่ยแหละก็เป็นตัวแทนของ BNK48 รุ่นที่ 3 นะครับ ก็ โอ้โห ภารกิจอันใหญ่หลวงนี้นี่ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไปเอาแค่เทียบชื่อ กับ center ที่ผมบอกมาเนี่ยแต่ละคนก็มีดีกรี ความเก่งกาจความเฉิดฉายเปล่งประกายด้วยกันทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เพลงนี้มันก็พิเศษมากๆด้วย เพราะว่ามันมี member เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของ 48 กรุ๊ปเมืองไทยแล้วก็คือ 32 คน นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่งานง่ายๆของน้องปาเอย่าแน่นอน แต่ผมก็มั่นใจว่า น้องจะทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างที่ผมเล่าไปนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องปาเอย่าด้วยนะครับ แล้วก็รอชมผลงานต่างๆของน้องปาเอย่าที่จะปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมมั่นใจว่า เด็กคนนี้เนี่ยในอนาคตจะ เป็น หน้าต่างอีกบานหนึ่งที่พาให้ผู้คนรู้จักวง BNK48 มากขึ้นอีกเรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้วง BNK48 ก้าวไปได้ไกลอย่างที่รุ่นพี่ๆเขาสร้างไว้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ